สวัสดีค่ะ ในบทเรียนนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพสินค้าสำหรับมือใหม่ค่ะ บทเรียนที่แล้วนะคะ เราได้เห็นตัวอย่างของการถ่ายภาพที่เป็นระดับของแบรนด์ใหญ่ๆนะคะ สเกลการทำงานเนี่ยก็จะเป็น production ใหญ่เลยใช่ไหมคะ ภาพที่ออกมาเนี่ยก็จะจัดเต็มแล้วก็มีความ perfect มากๆเลย ทีนี้เนี่ยพอย้อนกลับมาเริ่มต้นที่ตัวเรา ถามว่าเราต้องตั้งเป้าให้เราเนี่ยสมบูรณ์ขนาดเขาไหมเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้ต้องถึงเป้าขนาดนั้นก่อนนะคะ ถ้าเราเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นเราอาจจะค่อยๆฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองไป เริ่มจากอุปกรณ์ที่มีใกล้ตัวนะคะ ซึ่งก็คือโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ง่ายที่สุดในการ ถ่ายสินค้าของเราได้นะคะ ทีนี้เนี่ยมีโทรศัพท์มือถือแล้ว เราจะยังไม่ได้รีบลงไปถ่ายทันทีนะ เราจะต้องมีความรู้เบื้องต้นอีกเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างในการถ่ายภาพสินค้าค่ะ ข้อควรพิจารณาในการถ่ายภาพสินค้านะคะ สิ่งแรกเลยที่เราต้องให้ความสำคัญมากๆนะคะ อย่างที่บอกเนาะเราไม่ได้เป็นสเกลใหญ่ระดับแบบไปถ่ายสินค้าในสตูดิโอ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะจำเป็นมากๆเลยหัวข้อแรกนะคะ คือเรื่องของแสงค่ะ เราต้องมีความเข้าใจแสงก่อน ถ้าเราอยู่ในสตูดิโอใหญ่ๆเนี่ยแสงจัดเต็มเลย เราอาจจะไม่ต้องกังวลส่วนนี้มากใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราเป็นมือใหม่ที่หัดถ่ายสินค้าเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าในการจะถ่ายภาพสินค้าเนี่ยเราจะใช้แสงเนี่ยช่วยให้สินค้านั้นๆเนี่ยมันเห็นได้ชัดขึ้นถูกไหมคะ แล้วแสงเนี่ยมันมาจากไหนได้บ้างนะคะสองส่วนที่สำคัญเลย แสงแรกเนี่ยจะมาจากธรรมชาติค่ะ ก็คือแสงจากดวงอาทิตย์ทั่วไปเลยนะคะ กับอีกแสงหนึ่งจะเป็นแสงไฟ หลอดไฟทั่วไปตามบ้านที่เราเคยเห็น หรือว่าหลอดไฟแบบในสตูดิโอแบบนี้ล่ะค่ะ ทีนี้2อันนี้เนี่ยมันต่างกันยังไง ถ้าให้แนะนำนะคะสำหรับมือใหม่จริงๆเลยเนี่ยแสงที่ง่ายที่สุดแล้วก็ได้ภาพออกมาที่สวยเนียนตาที่สุดเนี่ยก็คือแสงธรรมชาตินะคะ มันจะเป็นแสงที่ จะให้ภาพที่มันดู smooth แล้วก็ดูนวลดูสบายตา เนื่องจากมันเป็นแสงธรรมชาติเนี่ยเพราะฉะนั้นช่วงเวลาในการเลือกแสงเนี่ยมันก็จะมีผลกับภาพที่ปรากฏออกมาเนาะถ้าเราอยากได้แสงที่มันดูสบายตา เราอาจจะต้องเลือกถ่ายตอนช่วงเช้าๆสายๆหน่อยหรือว่าช่วงบ่ายแก่ๆแบบนี้นะคะ แสงมันก็จะไม่แรงไป แต่ถ้าเรามาถ่ายตอนกลางวันแดดจ้าๆเลย เที่ยงตรงแบบนี้ค่ะ นอกจากแสงจะแรงเนี่ยเงามันก็จะแรงด้วยนะคะ ข้อจำกัดอีกอันหนึ่งก็คือว่าพอมันมีช่วงเวลาที่เหมาะสมอยู่เนาะมันอาจจะทำให้ช่วงเวลาในการถ่ายเนี่ยมันมีน้อย หรือปริมาณแสงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีเพียงพอ หรือบางครั้งเนี่ยทิศทางของแสงมันอาจจะมีการย้อนแสงที่เราควบคุมไม่ได้ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องระวังมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการใช้แสงธรรมชาติค่ะ อีกอันนึงนะคะก็คือแสงไฟค่ะ แสงไฟอันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเราเป็นมือใหม่นะเราสามารถหยิบเอาแสงไฟใกล้ตัวเนี่ยมาใช้ในการถ่ายภาพได้นะคะ เช่นเอาโคมไฟที่มีที่บ้านที่เป็นแสงขาวๆไม่ใช่แสงสีเหลืองเนาะมาช่วยในการถ่ายภาพได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าเราเริ่มมีงบประมาณมากขึ้นนะคะ เราก็สามารถที่จะจัด ซื้อหรือว่าหาพวกไฟที่มันมีความเป็น ทางการ หรือว่าดูมีความเป็น professional เนี่ยเพิ่มมากขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ข้อจำกัดในเรื่องของการใช้ไฟแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของทิศทางการจัดแสงต่างๆ ว่ามันจะดูเป็นยังไงสมบูรณ์ไหมหรือว่าตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ อีกอันนึงก็คือแสงไฟที่เราเลือกใช้เนี่ยมันจะทำให้ตัววัตถุของเราเนี่ยที่เราถ่ายภาพเนี่ยมันมีแสงที่เพี้ยนไหมเราก็ต้องเลือกแสงไฟให้มันเหมาะสมด้วยนะคะ อันที่2นะคะก็คือเป็นเรื่องของการเลือกพื้นหลังค่ะ เรากำลังจะถ่ายภาพสินค้าเนาะเราจะเอามันไปวางตรงไหน อันนี้เนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลย เพราะว่าบางทีไม่มีไอเดียนะคะ อาจารย์ก็จะแนะนำง่ายๆเลยนะคะ พื้นหลังที่ง่ายที่สุดทั่วไปเลยนะคะ เราจะเลือกพื้นหลังที่เป็นโทนสีขาว เพราะว่ามันจะทำให้ตัวสินค้าของเราเนี่ยเห็นได้ชัดเจน แล้วก็ภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะเคลียร์เนาะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรายังไม่รู้เนาะว่าเราจะเลือกพื้นหลังแบบไหน เราก็เริ่มต้นที่พื้นหลังสีขาวไปก่อน แล้วอาจจะค่อยๆขยับนะคะ จากสีขาวล้วนๆ อาจจะเป็นพื้นหลังสีขาวที่เป็นลายหินอ่อน หรือว่ามีลวดลายบางๆเล็กน้อยนะคะ กับอีกอันนึงเราก็สามารถใช้เป็นพื้นหลังสีเข้มก็ได้ เช่นเป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นพวกพื้นหลังสีเข้มเนี่ยมันก็จะให้อารมณ์และความรู้สึกเนี่ยแตกต่างกันไปเนาะ มันอาจจะรู้สึกถึงความลึกลับ น่าค้นหา หรือว่าอาจจะดูหรูหราขึ้นก็ได้นะคะ เราต้องดูสินค้าของเราด้วยเนาะว่าเราอยากจะให้ mood and tone ของสินค้าเนี่ยมันไปเป็นแบบไหนนะคะอีกอันนึงเราก็อาจจะเลือกสีที่เป็นสีแบบคู่สีตรงข้ามกันไปเลยก็ได้ เช่นเรามีสินค้าสีหนึ่งเราลองไปดูซิตารางคู่สีเนี่ยสีอะไรที่มันอยู่ตรงกันข้ามแล้วมันจะทำให้สินค้าเนี่ยเด่นขึ้นมาได้ เราก็เลือกจากคู่สีที่มันตรงกันข้ามก็ได้ค่ะ หรือบางคนนะคะอาจจะเลือกภาพจากสถานที่ที่มัน in trend ก็ได้ เพราะว่าคำว่าถ่ายสินค้าเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ถ่ายในสตูหรือถ่ายที่บ้านถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะเลือกสถานที่ที่ in trend แล้วก็ไปถ่ายสินค้าในมุมต่างๆของสถานที่นั้นๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมานะคะก็คือเรื่องของมุมในการมองภาพค่ะ เราอยากจะให้คนดูเนี่ยเขาเห็นมุมมองภาพแบบไหน เราก็จะต้องดูตัวสินค้าของเราด้วยนะคะ ว่าสินค้าของเราเนี่ยมันควรจะเห็นมิติด้านไหนมากกว่ากัน อยากจะให้เห็นของพวกนี้ทั้งหมดเลยหรือเปล่า ถ้าอยากจะเห็นทั้งหมดระดับไหนของมุมมองแค่ไหนถึงจะเห็นภาพอันนี้ได้ เช่นถ่ายมุม top เลย 90 องศา มันก็จะช่วยให้เห็นภาพในมุมที่กว้างขึ้นแล้วก็เห็นชัดด้วยนะคะ หรือ เราอาจจะเอียงมือถือเล็กน้อย จากเมื่อกี้ที่เราถ่าย 90 องศา เราลองเอียงดูค่ะ ระดับอันนี้เนี่ยก็จะเป็น 45 องศา ภาพที่ได้ก็จะมีมิติที่มันต่างกันนะคะ 45 องศาเนี่ยจะเป็นระยะที่เราเนี่ยคุ้นตาที่สุดค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะปกติแล้วสายตาเราเวลาเรามองภาพ มองอาหาร หรือว่ามองสินค้าทั่วไปเนี่ย มันก็จะกดประมาณอยู่ที่ 45 องศาอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยการถ่ายภาพมุมประมาณนี้ค่ะ มันจะทำให้ผู้ชมเนี่ยหรือว่าคนที่เขาดูภาพของเราเนี่ยเขาคุ้นตากับมุมมองอันนี้อยู่ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะช่วย save ได้ทั้งคนถ่ายแล้วก็คนมองได้เลยค่ะ หรืออีกอันนึงเราอาจจะเอียงมือถือให้อยู่เป็นระนาบที่แบบตั้งมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นตรงๆ0องศาเลย หรือว่าอยู่ที่ระดับประมาณสัก 20 หรือว่า 30 องศาแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้มุมมองของภาพเนี่ยที่เห็นมิติในมุมด้านข้างเนี่ยที่แตกต่างไป แล้วก็ดูมีความน่าสนใจมากขึ้นด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องของระยะห่างของการถ่ายภาพค่ะ ห่างแค่ไหนถึงจะพอดีเนาะเราก็ต้องดูตัวสินค้าของเราด้วยนะคะ ว่าเราอยากจะนำเสนออะไรของตัวสินค้า ให้เป็นระยะปกติเห็นเป็นภาพรวมธรรมดา หรือว่าซูมเข้าไปใกล้ๆ close up เข้าไปใกล้ๆ เราก็จะเห็น detail ของสินค้า หรือว่าตัววัตถุดิบ หรือว่าองค์ประกอบและรายละเอียดต่างๆ พวกนี้นะคะ ได้มากขึ้นด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเราต้องเลือกให้มันเหมาะสมนะคะ ถัดมาอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องไม่ลืมเลย ถ้าเราถ่ายภาพกับมือถือ คือเรื่องของการโฟกัสภาพค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราถ่ายกับมือถือเนี่ยเราอาจจะเผลอเนาะกดถ่ายถ่ายถ่ายไป แต่ว่าภาพมันยังไม่ได้โฟกัสเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยภาพที่ได้มาเนี่ยมันอาจจะมีความเบลอหรือว่ามองไม่เห็นรายละเอียดที่มันคมชัดได้มากขึ้น เราต้องไม่ลืมเนาะเพราะว่าโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เนี่ยเกือบทุกรุ่นนะคะ ก็จะสามารถโฟกัสภาพได้แล้ว ให้เราเนี่ยเอานิ้วเนี่ยจิ้มในจุดที่เราต้องการจะโฟกัสก่อน ยิ่งถ้าเป็นมือถือที่มีความเป็นรุ่นใหม่ๆ มีความทันสมัยมากขึ้นเนี่ยเวลาเราโฟกัสปุ๊บเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะช่วยเราในการปรับแสงให้อัตโนมัติได้ด้วยนะคะ ถัดมาค่ะคือเรื่องของอุปกรณ์ที่เราเอามาประกอบฉากหรือที่เรียกสั้นๆว่า prop นะคะ prop อันนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราต้องมาเลือกดูก่อนเนาะว่าสินค้าของเราเกี่ยวข้องกับอะไร จะมี prop อะไรที่เอามาวางประกอบบ้างนะคะ prop พวกนี้นะคะโดยมากเนี่ยเราจะเอามาเป็นองค์ประกอบในภาพ อาจจะวางเฉียวๆโผล่แบบด้านข้างริมๆหรืออะไรพวกนี้ค่ะ ไม่ให้มันเด่นจนขโมยซีนสินค้าหลักของเรามากเกินไปนะคะ ที่สำคัญเนี่ยถ้าเราวางหรือว่าใส่จนเยอะเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ภาพนั้นๆเนี่ยดูรกเกินไปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อีกอันนึงนะคะจะเป็นเรื่องของมุมมองในการถ่ายภาพที่นำเสนอให้เห็นเลยว่าสินค้าของเราเนี่ยมันใช้งานยังไงค่ะ ตัวอย่างเช่นถ้าเราอยากจะขายกระเป๋าแทนที่เราจะวางกระเป๋าบนฉากนิ่งๆใช่ไหมคะเราก็หาตัวแบบเนี่ยมาใช้กระเป๋าเลยสะพายถือ เปิดให้เห็นรายละเอียดต่างๆ ช่องต่างๆ ซิปหรืออุปกรณ์อะไรพวกนี้ค่ะ มันก็จะช่วยให้เห็นรายละเอียดตรงนี้ได้มากขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ เรากำลังจะถ่ายรูปอะไรเนี่ย เราจะต้องใส่ความ create หรือว่าสร้างสรรค์ใช่ไหมคะ ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันเป็นตัวบอกความเป็นแบรนด์ของเราได้เหมือนกันนะคะ แบรนด์นี้มีความ create มาก สร้างสรรค์มาก ก็จะมีมุมมองของภาพที่มันดูน่าสนใจได้มากขึ้นด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เทคนิคข้อควรพิจารณาที่อาจารย์แนะนำไปนะคะ ไม่ได้ยากเกินไปเลยนะคะสำหรับมือใหม่ที่เรากำลังจะเริ่มต้นในการถ่ายภาพสินค้านะคะ เรารู้จักสินค้าให้มากพอ เราใส่ใจรายละเอียดให้มากพอ อาจารย์เชื่อว่าเราก็น่าจะสร้างสรรค์ภาพให้มันน่าสนใจ แล้วก็ดึงดูดลูกค้าได้แน่นอนค่ะ ลองดูนะคะ